การอยู่ในเรือนจำมันก็ต้อง ตื่นนอนเป็นเวลาแม่นบ่ตีห้านี่ต้องมีคนมาปลุกแม่นบ่ครับ เหมือนอยู่ในโรงเรียน กินนอนแม่นบ่ กำหนดตารางกำหนดกิจกรรมให้กระทำแม่นบ่ครับ ก็ ก็บ่เหมาะปานใดสำหรับคนวัยเจ็ดสิบหกนะครับเพราะว่า ตื่นตั้งแต่ตีห้า เผลอๆมี ออกกำลังกายมีวิ่งหยังอีกแม่นบ่ครับ ต้องปรับตัวกันยกใหญ่เลยสำหรับท่าน ทักษิณนะครับ ท่านนายกแพทองธารคุณ พินทองท่านำ นะครับ แล้วก็ ลูกเขยเพิ่นนะครับ สามีคุณ พินทองท่าแล้วก็ สามีคุณ อดีตนายกแพทองธารนะครับไปเยี่ยมเพิ่นนะครับรู้สึกว่า ท่านนายกทักษิณสิมีอาการอ่อนเพลียนะครับเนาะ ตามวัยนะครับ บวกกับ ห้องแคบๆที่เขาไปอยู่มันก็ต้องมีความ กดดันความเครียดนะครับเมื่อจิตใจ บ่เบิกบานนะครับมันก็เฮ็ดให้ร่างกายอ่อนเพลียได้นะครับ แต่ ถึงเพิ่นเขาไปอยู่ถึงปานนั้นยังมีพวก ต้องการเขาไปคุกคามอยู่ได้ไปสกัดกั้น ย่านเพิ่นย่านเพิ่นได้รับการลดโทษ ย่านได้การพักโทษย่านเพิ่นได้รับการ ควบคุมนอกเรือนจำนะครับ พากันไปเคลื่อนไหวอยู่นะครับ ยังบ่ยอมจบอยู่ <laughs> นะครับโอ้มันก็คักอยู่คือกันนะครับ บ่ฮู้ว่าบุคคลเหล่านี้ต้องการอีหยังนะครับมากมายไปกว่านี้อีกนะครับ นะครับ ขนาดคน ผู้ร้ายที่ว่า หลายๆคนนะครับ ฆ่าคนตาย เขาไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยยังจบเลยนะครับ ยังจบเลยไม่มีใครกล่าวถึงเลย ขนาดเพิ่น คดีแบบที่ว่าได้รับการอภัยโทษแล้ว เหลือปีเดียวเท่านั้นนะครับ ยังมีคน คุกคามนะครับ อยากให้เพิ่นได้รับโทษสูงๆ หาว่า พระราชพระพระราชทานอภัยโทษเป็นโมฆะเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับมันสิเป็นโมฆะได้จังใดนะครับ เจ้าหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์เขาหูดีนะครับ ขั้นตอนการขอพระราชทานอภัยโทษนะครับ เข้าไปอยู่แค่ ชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงหนึ่งกะ ก็อันนั้นได้ละครับก็ เขียนคำขอพระราชทานอภัยโทษได้แล้ว ให้สามีภรรยาลูกบุตรธิดาเขียนให้ก็ได้นะครับ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ รับรองว่ามันบ่เป็นโมฆะรับรองว่าถูกต้องกันแล้วกันครับ มันก็พยายามเคลื่อนไหวอยู่หั่นแหละครับอยากให้เพิ่นได้รับโทษเพิ่ม พวกนี้นะครับ ก็ค่อยดูค่อยชมต่อไปนะครับคอยให้กำลังใจท่านนายกทักษิณต่อไปครับ ว่าพวก เคลื่อนไหวพวกนี้จะมาแนวใดอีกนะครับจะหาวิธีคุกคามเพิ่นแนวใดอีกนะครับให้เพิ่นอยู่บ่เป็นสุขนะครับ ท่านทักษิณคือจังบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังให้คนกลุ่มเรานี่มันคือเครียดแค้นคักแท้นะครับ เดี๋ยวต้องคอยเบิ่งว่า จะเป็นแบบใดต่อไปนะครับ